สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pick A Card หัวข้อของวันนี้ก็คือ คุณจะได้สละโสดภายใน 3 เดือนนี้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเลือกชอบตัวเลือกไหน เลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่ 1 จะเป็นเบล ตัวเลือกที่ 2 เป็นมูหลาน และตัวเลือกที่ 3 เป็นเอเรียลนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกองที่ 1 เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะว่าเราจะได้สละโสดเนี่ยภายใน 3 เดือนนี้ไหมนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องยูทูบนี้ด้วยนะคะ คุณได้ไพ่6ถ้วยนะ ดูจากภาพเนี่ยชัดเจนนะ มีลุ้น มีลุ้น โอเค 4ถ้วยมา อาจจะ 3 เดือน 4 เดือนก็ได้นะ มีลุ้นมากเลย เปอร์เซ็นต์คุณขึ้นสูงนะคะ ว่ามีโอกาสที่คุณจะได้สละโสดภายใน 3 เดือนนี้นะ บางคนก็อาจจะ 4 เดือนนะ แล้วอาจจะเป็นคนที่คุณดีลอยู่คุยอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นคนเก่าที่ห่างหายไปนะคะ กลับมาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณจะได้เจอใครสักคนออนไลน์นะ ผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ แต่ก็ต้องดูดีๆเนาะ มีโอกาสที่จะเจอผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ แล้วก็ คุยกันถูกใจนะคะ นะคะ ของกลุ่มนี้จะเป็นคนที่คุณนึกถึงคนเก่าที่กลับมาหรือคนที่คุณเฝ้ารอหรือจะเจอกันผ่านทางออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะ แต่ว่าคุณมีโอกาสสูงเลยแหละ ที่จะได้สละโสดภายใน 3-4 เดือนนี้นะคะ ต้องเพิ่มไปอีกเดือนหนึ่ง <laughs> 1ไม้เท้าและ The Lover โอ้โห ไพ่ขึ้นต้นกับไพ่จบเนี่ยคือของคุณเป็นหัวใจหัวใจเลยนะ มันเหมือนกับโชคชะตาเนี่ยอาจจะได้แบบจะส่งของขวัญมาให้คุณแล้วนะคะ ภายใน 3-4 เดือนนี้เนาะ อาจจะช้านิดหนึ่งนะคะ แต่มองว่ากองนี้เป็นกองที่โอเคเลยนะ เหมือนมองว่าพลังงานคุณใช้ได้เลยดีเลยค่ะ กำลังดี แล้วก็ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีโอกาส <coughs> เหมือนกองนี้มีโอกาสสูงมากที่จะทำให้คุณได้เจอใครสักคนพร้อมที่จะแบบ ถ้าใครที่โสดสนิทเนาะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ของคุณนะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่าไปต่อเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ก็เข้ามานะคะ แล้วก็จะเป็นคู่รักที่แบบ รู้สึกแบบไปไหนมาไหนใครๆก็เห็นแล้วก็อาจจะอิจฉาคุณได้ด้วยนะคะ แต่ กองที่1พลังงานค่อนข้างดีมากเลยนะ ว่าคุณเนี่ย ใกล้ที่จะได้เจอนะคะ จะได้สละคุณใกล้ที่จะได้สละโสดแล้วแหละ ภายใน 3-4 เดือนเนี่ยคุณได้แน่นอนนะคะ อาจบางคนก็อาจจะ1เดือน บางคนก็อาจจะ2เดือนนะ มันก็คือภายใน4เดือนนี้นั่นเองนะ แต่สำหรับบางคนก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ คุณอาจจะเป็นการที่แบบเจอผ่านออนไลน์ แต่คุณเจอเขาแล้วคุณรู้สึกถูกใจ รู้สึก connect มี connection บางอย่าง แล้วทำให้คุณเนี่ยอยากจะสานความสัมพันธ์ต่ออะไรเงี้ย มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เพราะว่า กองนี้จะติดตรงที่ว่า <coughs> คุณจะได้เจอใครที่ถูกใจก็จริงนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานนานเหมือนกันที่จะต้องดูใจอะค่ะ ต้องแบบ ข้อดีก็คือเขาคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณภายใน 3-4 เดือนนี้ แต่ก็อาจจะใช้เวลานานนะคะ ที่ คุยกันหรือทำความรู้จักกันเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นคนเก่ากลับเข้ามาก็ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นนะคะ ก็คือจะเหมือนกับเป็นการสานความสัมพันธ์แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆนะคะ ถือว่าโอเคเลย Family นะคะ Father Mother นะ ครอบครัว Next level อ่ะ อย่างที่แอนบอกว่าเนี่ย กลับเข้ามาแล้วก็จะได้สานความสัมพันธ์หรือไปต่อ คือเป็น อย่างเช่นตอนก่อนเป็นคนคุยที่ไม่ชัดเจนรอบนี้เขาก็จะอาจจะขอคุณเป็นแฟน ขอคุณเดทอะไรเงี้ย ก็คือมันเป็นการไปต่อการเดินหน้าค่ะ คุณได้คิงถือถ้วยเลยเนี่ย Love coming your way นะคะ ใครที่โสดสนิทคุณก็จะได้เจอใครที่แบบสถานะไม่ชัดเจนหรือ separation ห่างหายกันไป เขาคนนั้นก็จะกลับมาพร้อมที่จะแบบเปิดใจกับคุณอีกระดับหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง เพราะไพ่คุณขึ้นด้วย6 พอพูดถึงนะ ขึ้นด้วย6ถ้วยจบด้วยเลข6เหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นอาจจะเป็นปีของคุณแล้วก็ได้นะ ที่คุณจะได้ สมหวังในความรักนะคะ Yes นะ โอเค confirm นะคะ แล้วก็ holiday นะคะ เราพูดถึงแอนอัดคลิปในช่วงตุลา อีก3เดือนเนี่ยมันก็จะไปหมดประมาณ มกราเนาะ แต่จริงๆอ่ะช่วงธันวาก็ holiday เยอะ เหมือนพฤศจิกาก็ holiday ของไทย ธันวาก็จะเป็น holiday ของต่างประเทศ แล้วคือมันเป็นช่วงปลายปีต้นปี ปลายปีเป็นต้นปีพอดี มันก็จะเป็นช่วงที่แบบเทศกาลเยอะ คุณอาจจะได้เจอกัน ช่วงเทศกาลวันหยุดพักผ่อนก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะนัดกันมาเจอโดยที่แบบไม่ทันตั้งตัวนะ จะแบบใครที่คุยออนไลน์ก็อาจจะได้เจอกันในช่วงนี้ แต่ว่า ภายใน3เดือนเนี่ยคุณได้เจอแน่นอนนะคะ คุณจะได้สละโสดแน่นอนนะ เพราะดูจากพลังงานไพ่เนี่ยดีมาก แล้วไพ่ก็ ไพ่ yes ออกมา confirm ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเปอร์เซ็นต์มันเหมือนกับ สูงมากที่คุณจะได้สร้างครอบครัวกับคนคนนี้ แล้วก็ไปต่อนั่นเองนะ ความรักกำลังจะเข้ามาในทิศทางคุณนะคะ คุณรออีกนิดหนึ่งเนาะ ไม่นานนะ ใครที่เลือกกองเบลนะคะ กองที่1ก็แจ็คพอตเลยนะคะ ดีมาก เด่นมาก ชัดเจนมาก <laughs> ไม่มีอะไรจะชัดเจนไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นเตรียมสละโสดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาแค่ บางคนอาจจะไม่ถึง3เดือน บางคนอาจจะเดือนเดียวก็ได้ ก็ใช้ชีวิตโสดของคุณให้เต็มที่ไปนะคะ ต่อไปก่อน เพราะเดี๋ยวถ้าเขาคนนี้เข้ามาคุณจะ ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วเนาะ คุณก็จะมีความรัก คุณก็จะมีเรื่องของอีกคนหนึ่งเข้ามานะคะ ก็อาจจะโฟกัสที่ตัวเราได้ไม่เต็มที่นะคะ ช่วงนี้ก็ให้ใช้ชีวิตโสดให้เต็มที่ไปเลยละกันนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองหนึ่งเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เป็นขนาด general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star99 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ การตัดสินใจ confirm ก็ได้บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใคร มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้เพราะว่าเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ มู่หลาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณจะได้สละโสดภายใน3เดือนนี้ไหม ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้แอนต้องเปลี่ยนโต๊ะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วมันวุ่นวายป่วนโต๊ะแอนไปหมดมันแพ้ figure มันแพ้เจ้าชายของแอน <laughs> กับเจ้าหญิงของแอนแล้วแบบว่าโอ้โห ก็เลยต้องจัดใหม่นะคะ ต้องเก็บใช้เสร็จแล้วต้องเก็บทันทีจากที่ ปล่อยไว้ แอนคิดว่าพลังงานกองที่2อ่ะ คุณต้องหัวเราะต้องยิ้มเข้าไว้นะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร เพราะแอนเปิดภาพมา เปิดไพ่มานี่บอกเลยนะ อ่านไม่ใช่ว่าอ่านไม่ได้แล้ว แต่แบบไม่อยากอ่านนะ อ่านแล้วคุณอาจจะรู้สึกเฟลอ่ะ มันคล้ายๆว่ามันเป็นช่วงที่ strength เนี่ยอดทนต้องรอนะคะ ยังไม่ชัดเจน 10 ดาบขึ้นเปิดฉากเลยเนี่ย อุตส่าห์เบียดเบียนความสนใจไปพูดเรื่องฟิกเกอร์แล้วกัน คุณได้9เหรียญ ก็คือคุณยังต้องโฟกัสที่ตัวเอง ยังต้องรักตัวเอง ยังต้องมีความสุขกับตัวเองก่อนนะ คุณ เราพูดถึงเรื่องมู่หลานเขาจะเป็นเรื่องเดียว ค่อนข้างเรื่องเดี่ยวๆนะ ที่แบบเหมือนเป็นเรื่องที่น้อยอะที่เหมือนกับเจ้าหญิงที่มันเหมือนกับเป็นความรักที่ยังไม่เกิดขึ้นเนาะ คือต้องโฟกัสที่ตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วคุณได้10ดาบ มู่หลานเขาก็จะเป็นแนวกับนักสู้ เกี่ยวกับนักสู้นักรบดาบเนาะ ประมาณว่ากอง2ผิดหวังนิดนึงนะ ภายใน3เดือนนี้คุณยังไม่ได้สละโสด แต่คุณต้องอดทน ต้องเป็นตัวของตัวเอง ต้องรักตัวเองนะคะ ต้องไปต่อนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะ เพราะว่า7เหรียญเนี่ยจะเหมือนการที่แบบมันยังไม่พร้อม ยังไม่ใช่เวลาของคุณอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเจอตอนนี้ภายใน3เดือนนี้สถานการณ์อาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เวลา คุณได้6เหรียญนะคะ ทำบุญ ทำหน้าที่ตัวเองต่อไป รักตัวเองต่อไป แล้วก็จบด้วยไพ่ดีนะ คุณด้วย10ดาบ จบด้วย10ถ้วยนะคะ ก็คือสุดท้ายคุณจะได้เจอความรักที่คุณรอคอยตามหาแน่นอน แต่คุณต้องหมั่นอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ทำให้ตัวเองนะคะ เวลาทำบุญทำอะไร อธิษฐานให้ตัวเราด้วย ทำเพื่อตัวเองนะคะ สู้เพื่อตัวเอง อยู่กับตัวเองไปก่อนนะ เพราะแอนมองอย่างที่บอกว่ากองนี้มันพลังงานค่อนข้างแย่ เหมือนแอนนะ คือแบบปกติเป็นคนที่ขี้เกียจไม่ชอบจัดโต๊ะนะ จะจัดแล้วแบบสไตล์เดิมก็สไตล์เดิมไปเลยใช่ไหม แต่พอเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันก็ขึ้นมาแทะแทะจนแอนต้องเก็บหมดทุกตัวค่ะ แล้วก็ต้องคุมนะ ต้องคุม แล้วคือเนี่ยถ้าเราดูดีๆอ่ะมันไปกองกันอยู่ตรงนู้นหมดเลยนะคะ แล้วก็แอนจะเอาผ้าดำคลุมไว้ มันก็ยังจะไปรื้อนะ บางทีแอนก็พยายามจะแบบเก็บให้เรียบ แล้วพอมาดูเช็คดีๆอะค่ะ เหมือนกับหัวเจ้าชายหัวเจ้าหญิงเซตใหม่ที่แอนเพิ่งซื้อมาเนี่ย มันโดนแทะไปเป็นรอยฟันแล้ว <laughs> ก็เลยแบบว่า <coughs> ปกติเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรจุกจิกเนาะ ก็จะแบบต้องเอาออก ต้องมาเรียง ต้องมาจัดอะไรเงี้ย จะไม่ใช่แนวจัด ไม่ใช่สไตล์ของเรา แต่เหมือนเราก็ต้องอดทน ต้องดีลกับตรงเนี้ย เพราะว่าเราจะเบรกเขาก็ไม่ได้ เราต้องอดทนอะ จะขังเขาก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจะทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากได้ทั้งสองอย่าง เราก็ต้อง balance มันให้ได้ค่ะ แล้วแอนมองว่าของคุณเนี่ยก็อาจจะเจอเรื่องราวคล้ายๆแอนที่ว่าต้องอดทน ต้องค่อยๆทำ ต้องไปต่อ อย่าเพิ่งเครียดสุดท้ายเนี่ย คุณก็จะได้เจอกับความรัก คุณจะได้เจอกับคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณ พร้อมที่จะอยู่กับคุณระยะยาว เพราะว่า10ถ้วยก็คือความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกความรักเลยนะ คุณจะได้เจอคนที่ดีพร้อมที่จะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ แต่ต้องอดทนในเรื่องของเวลานะ เพราะว่ากองที่2เนี่ยจะยังไม่ใช่3เดือนนี้แน่นอนนะคะ คิดซะว่าแอนเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังแล้วกัน <laughs> จะได้ไม่เครียดนะคะ ไพ่บอกว่า <coughs> ระวังนะ อย่า ถ้ามีคนที่ ถ้าเรารู้ว่าใครที่ไม่ดี แฟนเก่าคนเก่าคิดจะกลับมาเรารู้แล้วว่ามันไม่ดี ไม่อะไรเนี่ย ไพ่บอกว่าอดทน ต้องกล้าที่จะแบบปฏิเสธนะคะ ระวังการตัดสินใจ แล้วก็ใครที่เคยทำให้เรา แอนนึกถึง7ดาบอะ ใครที่ทำให้เราเคยผิดพลาดผิดหวัง ทำไม่ดีกับเรา ทำอะไรลับหลังเราไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องกลับไปให้โอกาสเขาแล้ว ถ้าคุณเคยให้แล้วมันไม่โอเคขึ้น ก็ต้องถึงเวลาต้อง ปล่อยไปอ่ะ ปล่อยไป แล้วก็ตัดเขาออกจากชีวิตเราไปก็ดีเหมือนกันนะคะ ระวังการตัดสินใจ ระวังจะเจอคนที่คิดไม่ซื่อคิดไม่ดีเข้ามาหลอกเรานะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับประมาณว่าโฟกัส9เหรียญก็คือการอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง บำรุงนะคะ ใส่ใจการอยู่กับตัวเองไปก่อนเนาะ แล้วก็ getting better นะคะ health proof นะคะ no worry ก็คืออย่าคิดมาก ทำหน้าที่ของเราไป ไปเรื่อยๆ ไปต่อ เดินไปต่อ ยังไม่เจอตอนนี้ เดี๋ยวในวันข้างหน้าก็เจอแน่นอนค่ะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง separation แล้วก็ต้องระวังนะ อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปอยู่ในอดีต อย่าไปอยู่ในอนาคตนะคะ อยู่กับปัจจุบันจะช่วยเราได้นะ อย่าเพิ่งไปคิดไปกังวลอะไรมากนะคะ ใครที่ไม่รีบดีเลยนะ ให้รู้ไว้เลยว่าช่วงนี้ใน3เดือนนี้ถ้ามีคนเข้ามาอาจจะเจอคนที่ไม่ดีไม่จริงใจเข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณก็ได้นะคะ เอาถือว่าเป็นการเตือนไปเนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับคนแบบนั้นนะคะ A year from now ของคุณได้ไพ่ timing เหมือนกันนะเนี่ย อาจจะเป็น1ปีนับจากนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่3เดือนนะคะ แต่อาจจะเป็น1ปีนับจากนี้ จากวันที่คุณมาดูคลิป 1ปี บางคนเนี่ยอาจจะ7เดือนก็ได้ บางคนอาจจะ1ปีนะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับเขานะคะ ไพ่ขึ้นรูปโลกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนทางไกล คนต่างชาติหรือเปล่านะคะ นะ ก็ถือว่าเด่นอยู่ แต่ยังไม่ได้เด่นใน3เดือนนี้นะคะ เด่นระยะยาว <laughs> โอเค third party นะคะ ก็จะเป็นเหมือนระวังเรื่องของมือที่3นะ อย่างที่บอกว่าถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้ก็ต้องเช็คดูให้ดีๆนะคะ ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วไหมนะคะ เขาบอกว่าเขาอาจจะจบ แต่จริงๆอาจจะไม่ได้จบก็ได้นะคะ อาจจะแค่อยากจะเข้ามาหาคุณชั่วคราว ก็ต้องระวังดีๆนะ อย่างที่บอกภายใน3เดือนเดือนนี้ใครเข้ามาก็ต้องเช็คตรวจดูให้ดีๆนะคะ เพราะมีโอกาสจะ ผิดศีลได้นะคะ คุณอาจจะอยู่ๆคนนี้เข้ามาทำให้คุณผิดศีลเลยก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ กองที่2ยังไม่มีอะไรที่เด่นนะคะ ก็ยังไม่เกิดขึ้นนะ ใน3เดือนนี้ยังไม่สละโสด ยังต้องอยู่กับตัวเอง ยังต้องรักตัวเอง 9เหรียญ confirm เลยว่า3เดือนนี้คุณต้องเรียนรู้กับการอยู่ตัวเองอย่างมีความสุขให้ได้ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรักตัวเอง เริ่มอยู่กับตัวเองได้นะคะ โชคชะตาก็จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอด อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่อยากจะบอกว่า3เดือนนี้อยู่กับตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองไปเลยนะคะ ไม่ต้องรีบ กองเนี้ยไม่ต้องรีบหาคู่หาคนรักเลย ยิ่งคุณรีบอันว่าคุณจะดึงดูดคนที่เป็นคู่ไม่ดีนะคะ หรือความทุกข์ใจมาให้กับคุณมากกว่านะคะ ชิลๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถึงเวลาโชคชะตาจักรวาลจะส่งคนที่เป็นคู่ของคุณมาให้คุณเองนะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ เป็นการอ่าน general โดยรวมนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ชัวร์หรือสับสนก็มาดูได้นะคะ ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงก็จะแม่นยำกว่านะคะ ถามได้ทุกเรื่อง การตัดสินใจการ confirm ก็ได้นะคะ การ บางเรื่องเราไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครเนาะ ก็มาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิป เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่3นะคะ เอเรียล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้สละโสดภายใน3เดือนนี้ไหมนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ อะไรเนี่ย The Hermit นะคะ ไพ่คนโสดของแท้นะคะ โสดแบบสถานะไม่ชัดเจนนะคะ คุยกับคนทางไกลหรือเปล่านะ ไม่รู้ทำไมอันถึง พูดว่าคนทางไกลนะคะ แต่รู้สึกว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะมีแค่คนคุย หรือยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณอยู่กับตัวเองมาค่อนข้างนานเนาะ แล้วก็ยังบางคนอาจจะมีคนคุยแต่ไม่ถูกใจอะ ยังไม่ใช่ ยังรู้สึกไม่ connect ไม่เข้าที่ไม่ทาง หรือว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนตามที่คุณต้องการนะ แต่มองว่าใครที่เลือกกองเอเรียลเนี่ย คิงถือถ้วยกล่องมาให้ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดหนึ่งนะคะ โอ้โห 6ไม้เท้า ดีลกับคนแบบ ต่างชาติ ต่างฐานะดีกว่า ลูกคนละรูปแบบมีความแตกต่างสูง อ่ะ The World ออกมาชัดเจนเลยนะคะ Chariot นะ 4ไม้เท้า ไพ่แต่งงาน จบด้วยไพ่แต่งงานด้วยนะเนี่ย แสดงว่าใครที่โสดแล้วมาเลือกกองเอเรียลอ่ะ คุณจะได้แต่งงานแบบโดยไม่ทันตั้งตัวแบบไวมากอ่ะ คือคนคนนี้แอนเห็นว่าภายใน3เดือนเนี่ย คุณเปอร์เซ็นต์จะได้เจอสูงสูงเลยแหละ แบบ100เต็ม100 10เต็ม10นะคะ นะ ประมาณนี้เลย คุณเติมต้นด้วยไพ่เลข9เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วอ่ะ ประมาณว่ากองนี้เป็นกองที่เด่นแล้วก็ดีตั้งแต่ที่อันเปิดมากอง1กอง2นะ กอง3จะเด่นสุด เหมือนคุณอาจจะดีลกับ twin flame ดีลกับเรื่องของคนต่างชาติต่างวัฒนธรรมนะคะ ต่างอาชีพนะคะ มีความแตกต่างกันสูง twin flame อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เพราะว่า6ไม้เท้าจะมองถึงคนสาธารณะ คนที่อยู่ทางไกล คนที่ มีทุกอย่างที่แบบว่าเหนือความคาดหมายอะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแอนมองว่า คุณเนี่ยจะได้ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของอายุที่แตกต่างกันด้วยนะ คือ คุณจะได้เจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวนะ ภายใน3เดือนนี้คุณสละโสดแน่นอน confirm เลยอะคุณจะเจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวแบบคิดไม่ถึงนะคะ จะเจอกันแบบไหนแอนไม่รู้นะ เพราะว่า judgment ออกมาแบบเดี๋ยวโชคชะตาจัดไว้แล้ว คุณคิดไม่ถึงแน่นอน มันอาจถ้าคุณคิดว่าช้ามันจะไว ถ้าคุณคิดว่าไวมันจะช้านะ ทุกอย่างมันจะเหมือนโดนกลับกันหมดอะ มันจะถูกสลับสับเปลี่ยนไงไม่รู้ แต่จะไวมากที่คุณจะได้เจอคนนี้แล้วพอคุณเจอเขาคิงถือถ้วยออกมานะคะ จากที่คุณโสดคุณจะเป็นคนที่ ไม่โสดทันทีอ่ะ พอคุณเจอเขา เขาเจอคุณปุ๊บ มันจะไวมากที่คุณจะแต่งงานกัน ที่คุณจะพร้อมย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกัน อะไรประมาณนี้ไวมากนะคะ กองนี้บอกไว้เลยเหมือนกับ speed turbo ไงไม่รู้นะ คือเร็วมากๆ 3 เดือนนี้คุณได้สละโสดแน่นอน แล้วแถมสละโสดไม่พอ คือในภายใน3เดือนนี้คุณอาจจะได้แต่งงานด้วยซ้ำนะคะ หลังจากที่คุณมาดูคลิปนะ เพราะไพ่ Chariot ออกมาบอกว่าเร็วมาก เกิดขึ้นแบบคุณไม่ทันตั้งตัว ปุบปับกระทันหันคุณงงแน่นอนนะคะ อุ๊ย อะไรเนี่ย ไพ่แต่งงานนะคะ ชีวิตใหม่คุณจะเริ่มต้นนะคะ มีธาตุน้ำนะคะ ก็จะมีกรกฎ มีนพฤศจิกนะคะ สปริงก็จะเป็นตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ย เข้ามีนาเป็นต้นไปอะไรเงี้ย อาจจะคุณจะได้แต่งงานช่วงแบบ ต้นปีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้แอนมาอัดคลิปก็ตุลาแล้วเนาะ ทำไมจะพูดธันวาก็ไม่รู้นะคะ คุณอาจจะได้แบบนะ เขาอาจจะให้นับธันวาเป็นเดือนที่1หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่แอนคิดว่าต้นปีคุณจะได้แต่งงานนะคะ แต่ว่า3เดือนก็ยังอยู่ในเดือนมกราอยู่นะ Soulmate to Love Twin Flame นะคะ คุณดีลกับอะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวาย เห็นไหม Unexpected Surprise บอกแล้วว่าทำไม Judgment ถึงไม่บอกว่าจะเจอกันยังไง ไม่มีอะไรที่บอกเลยบอกว่าเร็วแน่นอนนะ บอกแค่ว่าคุณไม่ต้องคิดอะไรเลย เดี๋ยวคุณจะเจอเอง แล้วมันเป็นอะไรที่คุณคิดไม่ถึงคาดเดาไม่ถึงนะคะ เป็นอะไรที่คุณจะ Amazing มาก คุณจะเชื่อในปาฏิหาริย์ทันทีว่าปาฏิหาริย์โชคชะตามีจริงนะคะ จากที่คุณเป็นคนที่อาจจะแบบยังเชื่อได้ไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ก็คือแนะนำให้ปล่อยไปเลย เพราะว่าคนคนนี้กำลังจะวิ่งเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวอ่ะ บางคนอาจจะอีกไม่กี่อาทิตย์นะคะ เอ้ย ได้ไพ่หลักอาทิตย์ด้วยนะ เร็วมากที่แอนบอกว่ามันเร็วจริงๆอ่ะ 3 เดือนนี้คือต้องเปลี่ยนหัวข้อเป็นว่าคุณจะได้แต่งงานภายใน 3 เดือนนี้หรือเปล่ามากกว่านะ เพราะว่า มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเร็วมาก เร็วแล้วก็ไวมากๆเลยอ่ะ นะ เร็วจริง Best friend อาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวคุณหรือเปล่า คนใกล้ตัวคุณ คนรอบด้าน คนที่คุณคิดถึงอยู่แบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ คนคนนี้ก็อาจคุณอาจจะมีคนแอบมองนะคะ แอบชอบอยู่ เขาก็อาจจะแบบเข้ามาโดยที่แบบ จับพลัดจับทางไม่ได้อะคือเขาอยู่ก็อาจจะเข้ามาแบบสารภาพความรู้สึกกับคุณแบบคุณคิดไม่ถึงอาจจะเป็นคนใกล้ตัวก็ได้นะ แต่ว่าพลังงานของคุณมันขึ้นคนต่างชาติคนไกลคนที่คุณอาจจะยังไม่เคยเจอก็ได้ค่ะ แต่สำหรับบางคนส่วนน้อยก็จะเป็นคนใกล้ตัวนะคะ เพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ คุณได้อะไรเนี่ย Twin Flame เหมือนกับเป็นไพ่ Twin Flame ที่แบบเหมือนกับคุณจะเมื่อไหร่ที่คุณอยากที่แอนเพิ่งพูดไปว่า พลังงานไพ่อะเหมือนกับเป็นคนไกลตัวที่คุณยังไม่เคยเจอเพราะมันเป็นอะไรที่ unexpected แน่นอน เหมือนไพ่แบบนี้บอกว่าจะจำกันได้และ recognition เนี่ยก็คือมันคล้ายๆว่าคุณจะจำกันได้นะคะ คุณจะเจอเมื่อไหร่ที่คุณเจอกันปุ๊บครั้งแรกนะคะ ตามองตานะคะ คุณเห็นหน้ากันอ่ะ คุณจะจำได้เลยว่าเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยคือคู่ของฉัน นี่คือ twin ของฉัน นี่คือ soul ของฉันนั่นเอง อีกครึ่งหนึ่งของฉันนั่นเองอะไรเนี้ย จิตวิญญาณของฉันอีกครึ่งหนึ่งมาตามหาฉันจนเจอแล้วอะไรเงี้ย คือคุณเมื่อไหร่ที่คุณเจอเขานะ คุณจะรู้เลยครั้งแรกที่คุณได้เจอกันในความเป็นจริง ถ้าให้เรียกนะคะ มันก็จะเป็นคำว่า face to face นะคะ มาเจอกันในความเป็นจริง คุณจะรู้เลยว่าคนนี้แหละคือคนที่คุณตามหาเขาเองก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองนี้จะเป็นกองพลังงานที่แปลกนิดหนึ่งนะคะ แปลกแล้วก็เป็นทาง spiritual จิตวิญญาณสูงมากนะคะ แล้วก็ไพ่แต่งงาน confirm ชัดเจนเลยว่าถ้าคุณเจอกับคนคนนี้ทำไมคุณต้องเจอรอเขาคนนี้ทำไมคุณกว่าจะได้เจอถึงนาน เพราะถ้าเจอกันปุ๊บมันจำกันได้ มันต้องการการแต่งงาน มันต้องการที่จะอยู่ด้วยกันเลย มันไม่อยากจะรอกันอีกแล้วนะคะ มันจะไวมาก กองนี้จะบอกว่าไวจริงๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่จะ unexpected แน่นอน คาดไม่ถึง คิดไม่ถึง นึกไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโชคชะตาจักรวาลพลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าเนาะ พลังงานเบื้องบนนะคะ พลังงานขั้นสูงสุดให้เขาจัดการให้กับเราดีกว่า เราไม่ต้องไปอะไรมาก เราก็ทำหน้าที่ของเราอย่างมีความสุขนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข หาเสียงหัวเราะไปก่อนละกันเนาะ สำหรับกองนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถือว่าดีมากเลยนะคะ ที่ดีลกับ Twin Flame คุณอาจจะได้ใกล้ reunion แล้วก็ได้นะคะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star99 นะคะ จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าถามได้ทุกเรื่องการตัดสินใจการ confirm นะคะ ได้หมด บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยใครมาปรึกษามาดูกับที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจนะคะ แล้วก็ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ มีช่องทางเดียวนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ